นี้ คุณมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งใจไว้เป็นแบบร้อยตายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทร คนโสดให้โทรมา
ครับในช่วงนี้ท่านกำลังเพลงในช่วงเย็นอยู่นะฮะผมรวมๆให้แล้วกันถ้าไม่ถูกใจเขียนไว้นะ ถ้ามีเราจัดให้นะถ้าไม่มีต้องติดไว้ก่อนจริงไหม ในด้านภาพยนตร์นะฮะคืนนี้ความมันมีแน่นอนฮะสองทุ่มประมาณสามสิบนาทีโดยประมาณนี่แหละมีงานทุกครั้งอย่าลืมนันทวันนะครับขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ทุกท่านที่เกียรตินันทวันภาพยนตร์รับใช้กราบนมัสการหลวงพ่อขอบคุณคณะพระป่าด้วยและแฟนพันธุ์แท้ที่ยืนฟังอยู่ด้านหลังนี่แหละ ไปฟังเขมรบ้านผมบ้างโมเฮ้ยคือตรึมเริ่มสะลื่นกรอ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 ทำไมจะเพาะได้สวนติด อ่ะจองบ้านแต่ประไดปรังโยตะเลยชมนะปรังโอ้โหชมว่ะ ชมปนกระได
កលានំរួប្រាំង និចានឆណាំងអុយគីមើល ប្រគេភ្នែកប្រកាប់អុយគី ធ្វើយ៉ាងអេអ្នកពីអ្នកដាំង ម៉ាម៉ាត់ពីម៉ាត់ក៏ប្រាំង ទុកឆ្នាំមិនគិននំខមៅ ចេះអញយកទីថាភូនាង។